สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ พระเครื่องราคาถูกๆ พระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ สนใจรายการไหนก็โทร 0900623762 นะครับ Line ID ก็จะเป็น PONG190990 นะครับพี่ๆ แล้วก็ <coughs> สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนกันในช่องทาง LINE ตรงนี้ได้เลยครับพี่ๆนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมโทรมาได้เลยนะครับพี่ๆ วันนี้ก็เช้าวันเสาร์นะครับ มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับ ราคาถูกๆนะ เริ่มต้นที่ 100 บาทแล้วกันครับพี่ๆรายการที่ 1 แล้วกันพี่ๆ อันนี้เอาไป 100 บาทพอ อันนี้จะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับ แม่ย่าบุญเรือนนะครับพี่ๆ องค์นี้รายการที่ 1 นะ อัน 100 บาท วันนี้โปรโมชั่นให้หลากหลายรายการเลยครับพี่ๆ เอา 100 บาทพอ จัดให้สัก 1-5 รายการแล้วกันพี่ รายการละ100นะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ รายการละ100นะ ถ้าปิด 3 รายการก็ ไม่มีค่าจัดส่งนะครับพี่ๆ ว่า ชุดนี้มาแบ่งปันให้ไม่แพงนะครับ <coughs> รายการที่2นะครับ 100 บาทจะเป็นพระมเหสวนนะครับพี่ๆ นี่ครับพระมเหสวนหัวกลับ เนื้อชินนะครับ ขายขึ้นเพียบเลยพี่ๆนะครับ นี่ก็100 บาทครับพี่ๆนะ มีค่าจัดส่ง50นะ รับ 1-2 รายการ รับ 3 รายการขึ้นไปฟรีค่าจัดส่งนะครับพี่ๆ รายการต่อไปนะครับ100 บาทอีกเช่นกันนะครับพี่ๆ องค์นี้จะเป็นพระกุเนื้อชินนะครับพี่ๆ พระนาคปรก พระนาคปกอันนี้ก็100 บาทได้นะครับพี่ๆ แบ่งปันกันวันนี้ก็วันเสาร์เนาะวันหยุดนะครับพี่ๆ เช้าๆนะครับ รายการที่3นะครับ100 บาทแบ่งทาง นะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่4จะเป็นองค์นี้ละกันนะครับพี่ๆอันนี้ก็100 บาท เป็นตุ๊กตา หลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆ อันนี้ก็ล้มมวยนะชุดล้มมวยชุด ขาดทุนให้เลยนะครับพี่ๆนะครับ100 บาท นี่ครับ ปิดตาตุ๊กตานะครับพี่ๆนี่นะ ชุดล้มมวยแบ่งทางนะครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับ รายการที่5นะครับนี่ก็ล้มมวยแบ่งทางกันแล้วกันนะครับพี่ๆนี่ครับรายการที่5นี่ครับพี่ๆ ปิดตาเป็นพิมพ์ว่าวจุฬานะคล้ายๆเป็นว่าวจุฬาเนาะพี่ๆรายการที่5นะ ต้องไวเลยครับชุดนี้ นะครับ รายการที่6นะครับ รายการที่6จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่6รายการที่6 ที่6องค์นี้แล้วกันพี่นะครับอันนี้เอาไป150 บาทนะครับองค์นี้เอา150 บาทรายการที่6เป็นพระจอบเล็กนะครับออกเป็น พรายเงินเลยพี่ๆเม็ดแร่เต็มเหรียญเลยนะมันคล้ายๆเป็นเม็ดขี้เบ้านะ เต็มเหรียญเลยพี่เอา150 บาทค่าเลี่ยมก็เป็นร้อยแล้วพี่ๆแต่ห่วงหักนะห่วงตัดนะพี่ๆเอา150 บาท สภาพใช้ได้เหมามาแบบนี้รายการที่6รายการที่7นะครับรายการที่7เอามาแบ่งปันกันเบาๆ พระ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อจาดนะครับพี่ๆพ่อจาดเอา200 บาทครับพี่ๆ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา พระ น่าจะเป็นพระชัยหลวงพ่อจาดเอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับเอา200 บาท พ่อจาดนะครับพ่อจาดวัดบางกระเบา200 บาทรายการที่7นะครับรายการที่8รายการที่8จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะ แต่ดูเก่าๆดีนะรายการที่8เหรียญหล่อ200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ เหรียญหล่อรายการที่8ออกเป็นเสมาเหรียญหล่อ เอา200 บาทครับพี่ๆรายการที่8นะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับลองดูนะ ครับรายการที่8รายการที่9นะครับรายการที่9จะเป็นอันนี้ เป็นเหรียญพระพรหมนะครับพี่ๆเหรียญพระพรหม เหรียญพระพรหมน่าจะเป็นปูดูต่อโค้ดตรงนี้พี่ๆเหรียญพระพรหมปูดูวัดสแกนะครับที่ไม่มีรอยจานด้วยพี่ๆ เอา350 บาทพี่ๆตรงนี้350 บาท เหรียญพระพรหมปูดูนะครับเอา350 บาท เหรียญพระพรหมนะมีโค้ดนะมีโค้ดผมไม่แน่ใจโค้ดอะไร เอา350 บาท รายการต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10อันนี้กิ่งปูหมุนนะล้มมวยให้นะครับ กิ่งปูหมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับพี่ๆวัดบ้านจานกิ่งปูหมุน นี่ครับพี่ๆเอา250 บาทกิ่งปูหมุน วัดบ้านจานนะครับเอา250 บาทพี่ๆกิ่งปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานเอา250 บาท เป็นบุทองนะบุทองนะครับเป็นชุบทองบุทอง กิ่งปู่หมุนรายการที่10รายการที่11นะครับ รายการที่11จะเป็นอันนี้แล้วกันพี่11จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้ลงรักลงชาติทองนะพี่ สมเด็จ11องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาท ออกเป็นวัดระฆังเลยพี่ๆเอา300 บาทครับสมเด็จรายการที่11นะครับ นี่ครับพี่ๆ เอา300 บาทสมเด็จรายการที่11นะครับ รายการที่12จะเป็น เหรียญหลวงปู่หล่ำนะครับพี่ๆ พระเทสะโส เอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ปู่หล่ำ พระเทสะโส นะครับเอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ หลวงปู่รำนะครับข้างล่างนี่เหมือนเป็นลิงนะพี่ๆเอา200 บาทพอพี่ๆรายการนี้นะครับ พระเทสะโส รายการต่อไปรายการที่13 13จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ13จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับพี่ๆองค์นี้น่าจะเป็นปากทะเล ผูกแก้วเอา350 บาท ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับพี่ๆองค์นี้เอา350 บาท ปูแก้วปากทะเลนะองค์นี้เนื้อสวยมากครับ เนื้อสวยมากๆเลยครับพี่ๆนี่ครับเอา350 บาทพอพี่ๆองค์นี้ ปูแก้วนะครับ เนื้อสวยมาก13ตามด้วย14ครับพี่ๆ14จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ครับ องค์นี้เนื้อเก่าดีจังเลยพี่ๆนะครับเอา300 บาท สมเด็จพิมพ์เจดีย์นะเนื้อเก่าๆเนี่ยครับ นี่ครับได้เลี่ยมมาอย่างนี้เลยพี่ๆเอา300 บาทครับรายการที่14รายการที่15รายการที่15จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ15จะเป็น ปางซ่อนหาพี่ๆเขาเขียวหลังมีรอยจานเอา200 บาทครับพี่ๆพระปางซ่อนหาไหมพี่ๆไม่แน่ใจนะ15เอา200 บาทครับ พระปางซ่อนหาองค์นี้ นี่ครับ เอา200 บาทพอ ราคาแบ่งๆเบาๆนะครับวันนี้ก็ราคาแบ่งๆเบาๆเหมือนเดิม รายการที่16นะครับ16ก็จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ16จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับพี่ๆลงยาออกเป็นเนื้อเงินลงยานะพี่ๆลงยาสามสี พ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาเอา500 บาทพี่ๆอันนี้พระฝากมา สวยงามมากๆครับ พ่อลุ่งนะครับลงยา เอา500 บาทพี่ๆนะครับ สวย รายการที่16พ่อลุ่ง นี่ครับ ออกเป็นเนื้อสีเงินเงินเลยนะพี่ๆเงินแบบเงินเก่าๆนะเงินโบราณนะ เอา500 บาท รายการที่10เท่าไหร่เอ่ย รายการที่10เท่าไหร่นะ17นะครับพี่ๆ17จะเป็นเหรียญหลวงปู่กลั่น องค์นี้สวยมากพระฝากมา หลังเสี้ยนตองพี่ๆเอา800 บาทพี่ๆองค์นี้ก็ไหลทองสวยมากครับเอา800 บาท พระแกะตลับมาพี่ๆสวย เอา800 บาทครับ หลังเสี้ยนตองพี่ๆนี่ครับ องค์นี้เอา800 บาทหลวงปู่กันนะพระแกะตลับมา ต่อไป รายการที่10เท่าไหร่เอ่ย รายการที่19นะครับเอ้ย18ขออภัยนะครับพี่ๆ18จะเป็น พระปิดตาอันนี้วัดพับไหมผมไม่แน่ใจเอา200 บาทครับพี่ๆ พระไม่ใช่พระ วัดพับสมเด็จวัดพับใช่ไหมเอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับเนื้อเก่าดีพี่ๆองค์นี้ วัดพลับเอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้รายการที่19เฮ้ยผมก็จะไป19อยู่เลย18ครับวัดพับ18นะครับพี่ๆ19จะเป็น19จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้แล้วกันพี่ๆอันนี้ผมไม่ทราบพิมพ์นะแต่ดูเก่าดีพี่ๆ เอา500 บาทพี่ๆอันนี้ไม่แน่ใจพิมพ์ เอา500 บาทครับแต่ดูเก่าๆนี้ นะครับ อันนี้รายการที่19นะครับเมื่อกี้วัดพับ18นะพี่ๆขออภัยนะครับ นี่ครับพี่ๆสมเด็จอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับลองดูพี่ๆนะเผื่อถูกใจ รายการต่อไป รายการต่อไปนะครับ นี่เลยอันนี้ นี่ก็สวยนะเป็นพระปู่บุญไหมพี่ๆพิมพ์ แล้วพิมพ์ มีเส้นรัศมีใช่ไหมนะครับ เป็นพระปู่บุญนะครับพี่ๆนี่ ข้างหลังมียันเอา500 บาทครับพี่ๆโค้งๆเหมือนซุ้มกอนะครับเอา500 บาทครับรายการที่20นะ รายการที่20เอา500 บาทนะครับน่าจะเป็นปู่บุญนะพี่ๆนะครับเอา500 บาท เป็นเนื้อแบบลักษณะเป็นเนื้อดินนะ นี่ครับ เอา500 บาท รายการ21 21จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นปู่สุขนะพี่ๆปู่สุข21นี่ครับ21น่าจะเป็นปู่สุขโพไซทองใช่ไหม เอา500 บาทครับพี่ๆ21ปู่สุขโพไซทองนะครับองค์นี้เอา500 บาท นะครับโอ้โหได้แบบเก่ามากๆตรงนี้พี่ๆเอา500 บาทครับปู่สุข โพไซทองนะครับ เอา500 บาท รายการต่อไป22 22จะเป็นพระชัยหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆ300 บาทครับพี่ๆองค์นี้พระชัยวัดหลวงพ่อเดิมนะ เจ้าของบอกอย่างนั้นนะผมก็ไม่แน่ใจพี่ๆแต่เก่าดีครับ รอยเก็บแต่งแทงตะไบ นี่ครับเนื้อโลหะทองเหลืองเก่าเอา300 บาทครับพ่อเดิมนะครับพี่ๆน่าจะเป็นพ่อเดิมนะพระชัยวัด รายการต่อไป23พระนางพญา พระนางพญาองค์นี้น่าจะเป็นเข่าโค้งไหมพี่ๆไม่แน่ใจ เข่าโค้งเข่าตรง350 บาทครับพี่ๆองค์นี้นางพญา เนี่ยครับสารเก่ามาอย่างนี้เลยพี่ๆเอา350 บาทครับองค์นี้ นี่ครับ นางพญา เอา350ครับ รายการต่อไป24พระขุนแผน บ้านกลางนะครับพี่ๆโอ้โหสวยงามมากๆครับขุนแผนเนื้อดินนะครับ โอ้โหองค์นี้สวยงามมากๆครับขุนแผน บ้านกลางเอา400 บาทครับพี่ๆ ขุนแผนบ้านกลางเนื้อดินนะครับเอา400 บาท นี่ครับ สวยงามสวยงามนะเนื้อแบบ มีเม็ดแร่เม็ดอะไรเพียบเลยพี่ๆนี่ครับ สวยงามเอา400 บาทบ้านกลาง 25 25 25เป็นปู่ทวดอันนี้น่าจะเป็น08ไหมพี่เลื่อนสมณศักดิ์350 บาทครับพี่ๆองค์นี้เหรียญอัลปาก้า ปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์350 บาทครับองค์นี้ นี่ครับ เก่าๆดีองค์นี้ ปู่ทวดนะครับพี่ๆเลื่อนสมณศักดิ์25 26ปิดตานี่ไม่ทราบที่พี่ๆ200 บาทครับองค์นี้ ปิดตาอันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่เอา200 บาทครับ พระปิดตานะครับไม่ทราบที่นะ ไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรแต่ดูเก่าๆเดี๋ยวพี่เอา200 บาท อันนี้เอา200 บาทสนใจยังไงอย่าลืมทักหรือโทรนะชมรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับพี่ๆ แล้วก็ไปที่27นะครับพี่ๆสมเด็จวัดเกศชโยองค์นี้นะครับ27สมเด็จวัดเกศชโยนี้มีรอยฝนเหมือนรอยฝนแบบ ฝนกระดาษทรายเก่าๆด้วยนะครับพี่ องค์นี้เอา500 บาทครับพี่ๆองค์นี้500 บาท27นะครับแต่เหมือนมีร่องรอยการผ่านใช้มาบ้างนะครับ อันนี้หูแตะบ่าไหมผมไม่แน่ใจ แต่เก่าได้ความเก่าเดี๋ยวพี่ๆเอาเนี้ย500 บาท27นะครับ28นะครับ28จะเป็น น่าจะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นครศรีธรรมราช200 บาทครับพี่ๆองค์นี้ หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับเอา200 บาทครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เอา200 บาทพี่ๆนครศรีธรรมราช แล้วก็รายการต่อไป29นะครับ29จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา องค์นี้มีเม็ดเหมือนมีเม็ดไล่เม็ดอะไรเนี่ยอยู่ที่อกนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้ก็ฟอร์มสวยนะพี่ๆองค์นี้ฟอร์มสวยนะ นี่อันนี้น่าจะแกะตลับมาอีกทีนะครับพี่ๆเนื้อออกเป็น เนื้อผสมนะครับเนื้อผสมกันโลหะเก่า ครับขี้เบาเพียบนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้เอา600 บาท องค์นี้เอา600 บาทพี่ๆเพราะเงินพิมพ์ขี้ตา29นะครับ เอา600 บาท30นะครับ30จะเป็นเหรียญพ่อแดงกระไหลทองพี่ๆเส้นสายลายคม สายนี่ครับพ่อแดงกระไหลทอง เจ้าของเดิมน่าจะไปทำกระไหล่อะพี่ๆนะครับเหมือนให้ร้านเขาจุ่มกระไหล่นะแต่ สีเดิมน่าจะเป็นเนื้อทองแดงหิ่งๆแหละครับ แต่องค์นี้ก็ดูสวยนะครับดูสวยไปอีกแบบแต่ว่าเป็นจุ่มกระไหล่นะเป็นเหรียญ เขาเรียกเหรียญทำกระไหล่นะแต่เหรียญสวยนะครับพี่ๆเหรียญสวยนะครับองค์นี้พี่ๆมีเส้นนะมีเส้นสายลายยัน สายฝนขนแมวคมๆมากๆเลยครับ นี่ครับ เม็ดในตาคมมากองค์นี้เอา600 บาทครับพี่ๆพ่อแดงนะครับเอา600 บาท นะครับเสื้อเกาะเมืองเพชรนะครับพ่อแดงเอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้ สวยงามจริงๆครับองค์นี้ รายการต่อไป รายการที่ เท่าไหร่นะ31นะครับ31จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ31จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้สร้างออกเป็นสร้างเงินขันลงหินนะครับพี่ๆ นี่ครับเอา350 บาทพี่ๆองค์นี้350 บาท พิมพ์นิยม A นะครับพี่ๆส่วนอันนี้ B เนาะมีมือรองนะครับ เนื้อแกะขันลงหินสวยงามมากๆครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ ผมยังปิดตันเป็นตลับปิดหลังนะชุบเงินลงยานะครับปิดหลัง350 บาทพี่ๆ31นะครับ32 32จะเป็นปู่ทวดนะครับพี่ๆ ปู่ทวดอาบาเช่ แต่เป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรนะพิมพ์ฉอชิงอะครับพี่ๆเฉลิมพลเนาะแต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับเฉลิมพลเล็กนะครับพิมพ์เล็กนะ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพี่ๆเฉลิมพล แต่เป็นเตารีดเล็กนะครับองค์นี้ นี่ครับองค์นี้เอา700 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา700 บาท เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับสวยงามมากๆครับ ปู่ทวดนะครับพี่ๆ20ต่อไป20เท่าไหร่เอ่ย23นะครับอันนี้30เนาะพอแดง30 23จะเป็นพระหลวงพ่อพรหม เหรียญโล่ใหญ่นะครับนะเจ้าของบอกเรียกเป็นโล่ใหญ่เหมือนโล่เหมือนหน้าโล่ตำรวจนะครับพี่ๆวัดช่องแคองค์นี้จะเป็น ผม search ใน Google น่าจะเป็นปีพ.ศ. 16นะครับพี่ๆ2516องค์นี้ก็เป็นเหรียญผิวไฟนะทองแดงผิวไฟ จมูกมีแตะแบนบ้างนะครับพี่ๆองค์นี้เอา800 บาทครับพี่ๆเป็นผิวไฟนะยังเรื่อยๆอยู่เลย องค์นี้เอา800 บาทครับ นี่ครับ หลังจะเป็นลักษณะเป็นยัน นี่ครับเอา800 บาทครับพี่ๆรายการที่33 34เนาะต่อไป34นะครับ34จะลงใต้ไปนิดนึงนะครับพี่ 34จะเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ วัดเกาะพะงันนะครับพี่ๆพ่อเพชรเกาะพะงัน เอา700 บาทครับพี่ๆอันนี้พระฝากมาคู่กันนะกับพ่อผมนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะครับ เอา700 บาทครับพี่ๆ34เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองสวยงามมากๆครับพี่ๆองค์นี้ พ่อเพชรนะครับ เกาะพะงันนะครับ เอา700 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ35จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่อ่ะ ปิดท้ายกันปิดตานะครับพี่ๆเอา300 บาทพี่ๆตลับด้วยนะ น่าจะเป็นทางสายปูนาคนะครับพี่ๆเอา300 บาทครับพี่ๆปิดตา ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปช่วงประมาณ 7-8 โมงนะครับ รอบเช้า แต่ก็ช่วงเย็นก็ประมาณ 5 โมงถึง 6 โมงโดยประมาณนะครับ ช่วงนี้แต่ถ้าบางทีบางวันก็ไม่ได้ลงช่วงเย็น แต่ช่วงเช้าอ่ะไปที่จะลง ช่วง 7 โมงถึง 8 โมงประมาณนี้ครับ ลองฝากติดตามรับชมกันได้นะครับพี่ๆเนาะช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ วันนี้ไปก่อนครับพี่ สวัสดีครับ